ที่เขาบอกนะว่ามาอยู่ประเทศไทยไม่เคยกระเป๋าตังค์หายเลยเดี๋ยวจะเปิดข่าวให้ดูนะนี่เห็นไหมฝรั่งเขารักประเทศไทยอะไรประมาณเนี้ย
คือพี่ไม่เข้าใจ feel นี้จริงๆอะเอาจริงปะคือคนซึ่งเป็นพลเมืองของที่นี่ งงไหมคือคนไทย แล้วเห็นชาวต่างชาติชมเรารับไม่ได้เฮ้ยบ้านกูไม่ได้ดีขนาดนั้นมึงอย่าชมกูคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราที่รักจ๋าเป็นสิ่งที่ประหลาด เป็นสิ่งที่ประหลาด กับการที่เราห้ามให้คนมาชมเขาต้องด่าอย่างเดียวถึงกูจะรู้สึกดี นะอันนี้ประหลาดแล้วต้องห้ามให้ชาวต่างชาติมาปกป้อง
เฮ้ยเพื่อนๆ เขามาอยู่ไทยเขาไม่เคยกระเป๋าตังค์หายแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ประเทศไทยกระเป๋าตังค์จะไม่หาย และจะไม่มีหาย มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่คุณอาจจะไม่หายวันนี้วันหน้าเราไม่รู้หรืออาจจะไม่หายตลอดไปแต่คนอื่นเขายังมีอยู่เช้ามาลองฟังข่าวดูว่ามันมีอะไรบ้าง และการปกป้องประเทศไทยเนี่ยชาวต่างชาติมาปกป้องหรือว่ามายกยอเนี่ย มันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวกันกับเรื่องนี้นะ อ่า ไม่มีใครหรอก ที่เขามาชมบ้านตัวเองไม่พอใจเขาไม่มีหรอก มันคนละเรื่องกันอ่าความหมายเขาสื่อให้รู้เฉยว่าประเทศไทยเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คุณยกยอเอาใจ เอฟ ซี ที่เขาติดตามคุณอยู่ไง ถูกปะ
คือการที่คนไทยตามพี่สนับสนุนพี่พี่รู้สึกเป็นบุญคุณคุณเข้าใจกันไหมปะคนไทยเขาน่ารักกับพี่มันโดยตลอดพี่จะไม่มีขอแน่ฟันธงเลยนะฮะพี่จะไม่มีวันเนี้ยถ้าพี่ไม่มีคนไทยถ้าคนไทยไม่ตามพี่พี่ไม่สามารถมีวันนี้ได้ ถ้าคุณเป็นชาวต่างชาติแล้วคุณมีชื่อเสียงในประเทศไทยมันเป็นเพราะบุญคุณของคนไทยเท่านั้น
คนไทยติดตามคุณ subscribe คุณเนี่ย เป็น เอฟ ซี คุณเนี่ย คุณคุณมองอาจว่าจะคุณอาจจะมองว่าเป็นบุญคุณอ่าแต่บุญคุณก็คือบุญคุณ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน กับการเอามาอวยว่าประเทศไทยจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่จริงไงความความเป็นจริงคือมันไม่ได้สวยอย่างที่คุณพูดไงมันก็ต้องมีมันมีทั้งมุมสวยและมุมไม่สวยอ่าตื่นเช้ามาบอกแล้วไงลองดูข่าวบ้าง คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันมันมีหรือไม่มีอย่าอวยซะเวอร์ไป ตามนั้นแน่